เป็นรถที่หลายคนบอกว่า ให้ออปชันมาอย่างเยอะจนใช้ไม่หมดนะครับ สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ รถคันนี้คือรุ่น Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สีส้มแบบนี้เพิ่มเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้สีฉ่ำๆวาวๆเลย คันนี้มีการตกแต่งนะครับ เป็นชุดกันชนหน้า Hamer นะครับ ใส่เป็น Hamer ตัวนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นกันชนที่ยอดฮิตแล้วก็ใส่แล้วก็สวยงาม เน้นการใช้งานสายลุยโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ลูกค้าสั่งใส่ winch ให้ด้วยนะครับ ใส่เป็น winch ตัวนี้นะครับ นี่ winch ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ต่างๆครับ ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็จุดเซ็นเซอร์ทุกอย่างกันชนตัวนี้ทำมาให้แล้วนะครับ เหมาะกับ Raptor มากๆเลย Raptor คันนี้นะครับ ใส่กระจังหน้าเดิมของ Raptor แท้ๆเลยที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟหน้าเพิ่มเข้าไปที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับนี่ทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูหล่อแล้วก็ดูเข้มมากๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมนะครับตัวสติกเกอร์ด้านบนตัวนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์แถบซิ่งนะครับ เหมือน Ford Mustang นั่นเองนะครับ ใส่ตั้งแต่ฝากระโปรงยาวไปถึงหลังคาเลยนะครับ นี่ตัวนี้หล่อๆเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้มีการยกขึ้น หนึ่ง นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับทุกคนแม็กขอบ ยี่สิบ นี่ครับกว้างๆแบบนี้เลยหล่อๆครับมันจะเต็มซุ้มรับกับตัวรถที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็รัดกับยาง Toyo อาร์ ที นะครับ เป็นขนาด สามศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ ยกขึ้น หนึ่ง นิ้วนั่นเองนะครับหล่อเลยจัดทรงรถให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ มีการใส่บันไดข้างของ Hamer เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่สติกเกอร์คำว่า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัดขอบให้สวยๆเลย เป็นขอบสีเทา แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับอ่าอันนี้ออกแบบให้เลยนะครับ ลูกค้าต้องชอบแน่ๆอ้าวลืมบอกครับ คันนี้เป็นของลูกค้า เอฟ ซี จังหวัดเลยนั่นเองนะครับ เป็นนายกอบตนะครับ แล้วก็ นี่เลยด้านข้างนะครับ เราใส่เป็น roll bar ของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับ roll bar Hamer ก็ใส่แล้วเป็นทรงเข้ารูปสวยเหมาะกับรถ Raptor มากๆเลย มีไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี มาให้ด้วย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านท้ายเนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้าจากด้านหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ใส่เป็นชุดเต็มเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนเหล็กครับ ตัวนี้ของ Hamer เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ กันชนเหล็กตัวนี้นะครับมีไฟถอย แอล อี ดี มาให้ด้วยอีกข้างละดวงนะครับแล้วก็ใส่ห่วงลากจูงสีแดงนะครับเสริมเข้าไปจากของเดิมที่มีมาอยู่แล้วแล้วก็ใส่ตัวปากนกแก้วตัวนี้เข้าไปนะครับเอาไว้สำหรับลากจูงเนาะจะลากเจ็ตสกีลากเรือลากอะไรก็อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้งานด้านไหนแต่ลากได้แน่นอนนะครับเพราะว่ารถเนี่ยกำลังเครื่องมาแบบแรงๆเหลือๆเลยสองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยแรงบิดนะครับ มาดูกันต่อครับตัวนี้ครับฝาครอบท้ายคำว่า Ford F O R D ตัวนี้ครับทำเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดสติกเกอร์เนี่ยติดเข้าไปเป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถนะครับหล่อๆเลยเห็นมาว่าท้ายใหญ่ๆชัดๆแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันดีกว่าว่ารถล้านเจ็ดกว่าๆเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างเนาะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเป็นรถที่หลายคนบอกว่า ให้ออปชั่นมาเยอะจนใช้ไม่หมดนะครับนี่ นี่คือภายในของ Ford Raptor นะครับเป็นภายในสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีส้มนะครับมี texture ที่ดีมากๆเลยนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเพราะว่า ภายในต่างๆเนี่ยเขาให้มาคือเบาะหนังนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับผ้าคันทาร่าที่เป็นสีดำด้านนั่นเองครับผ้าคันทาร่ากับเบาะหนังสีดำนะครับก็เข้ากันได้ดีครับเพราะว่ากันร้อนด้วยนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับเขาทำมาตั้งแต่เบาะหนังยันแผงประตูเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับแผงประตูต่างๆครบหมดเลยนะครับ ตัวรถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับจับมาแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับออกจากโชว์รูมเลยลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาหาร้านแต่งเองเลยครับนิวจัดการให้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าเออที่นี่ไม่มีร้านแต่งแบบนี้ครับแต่ว่าที่นิวมีให้ครบจบเลยแล้วก็มีบริการส่งมอบถึงบ้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่บ้านด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนิวเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง เก้า นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับยินดีให้บริการรถหล่อๆแบบนี้และโปรโมชั่นดีๆสวัสดีครับ